ดีครับผม มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับเกษตรอีสานอินดี้นะครับ ภารกิจมื้อนี้ผมจะพามาแต่งก้านใบต้นกล้วยครับ กับตัดนี่พี่น้อง กล้วยเครือนี่ครับ ตึงแล้วครับ หน่วยกลมมนแล้ว หางแย้ก็หลุดหลายแล้วครับ ก็เดี๋ยวจะตัดเข้าไปไว้บ้าน แล้วก็ทำการแบ่งหวีครับ อีกเทื่อหนึ่ง เป็นกล้วยน้ำว้าพันธุ์มะลิอ่องเด้อพี่น้อง ที่เลี้ยงไว้นะครับ ก็ตัดแต่งใบ ตัดแต่งต้น ให้มันอวบๆ ครับ จั่งสิได้หวีใหญ่ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องก่อนครับผม นี่แหละครับ เครือนี่เด้อพี่น้อง จะได้ประเดิมก่อนหมู่เลยครับ เอียงมาทางนี้พอดีครับ ถือว่าตัดง่ายครับพี่น้อง ตัดมื้อนี้ผมก็สิบ่ตัดให้ต้นมันขาดเด้อพี่น้อง มื้อก่อนก็ซำตะไคร้ ย้ายตะไคร้ คิดว่าสิย้ายอันนี้ต่ออยู่ครับ ต้นบักนาวที่อยู่หม่องนี้พี่น้อง ใหญ่บ่เป็นจักเทื่อครับ ต้นบักนาวก็ได้ บ้งกัด สงสัยได้ย้ายลงกระถางคือกันกับตะไคร้แหล้วครับ น้ำแห้ง บ่อปลาดุก น้ำก็แห้ง พอฮู้วิธีจัดการแล้ว เฮาก็สิเป็นเรื่องง่ายพี่น้อง สำหรับพืชแต่ละตัวครับ แรกๆ เฮาก็เรียนรู้กันครับ เพราะเฮาบ่เข้าใจมัน พอเฮาเรียนรู้แล้ว เฮาเข้าใจแล้ว มันก็เป็นอิหยังที่จัดการตามที่มันมักได้ถูกต้องพี่น้อง ลงมือทำคือคำตอบ คืออาจารย์เพิ่นว่านะครับ คันบ่ลงมือทำก็บ่ฮู้ เดี๋ยวพื้นที่หม่องนี้ผมก็สิจัดการชุดใหญ่ครับ หน้าแล้ง จะย้ายกองปุ๋ยออก ไปเฮ็ดขุดคลองเลี้ยงปลา ปุ๋ยกองแรกของสวนครับ เป็นดินเบิดแล้วพี่น้อง ไปใส่ได้เลยครับ กล้วยเกาะนี่ก็จัดการออกพี่น้อง บ่ได้เอาไว้แล้วครับ มันเป็นทางเสียดคลองไป ขุดคลองเชื่อมกันสองบ่อ กบก็สิเอามาเลี้ยงใส่นี่ล่ะพี่น้อง ต้องเคลียร์พื้นที่ สร้างความชุ่มชื้น คุมหญ้า หน้าแล้ง โอเค อ๋อ จะเป็นลิงหรือเป็นแมว เอาดีๆ เออ หอมทอง แต่งออกครับ หอมทอง หอมทอง อย่าให้มีใบหลาย หน้าแล้ง พยายามให้ใบน้อยๆ พี่น้อง ยิ่งอันใดใบเหลืองๆ นำนี่ แฮ่งต้องเอาออกเด้อครับ อย่าเอาไว้ จะเป็นการเปลืองธาตุอาหารหลายครับ เพราะบ่ได้เกิดประโยชน์กับต้นอยู่แล้ว สำหรับใบเหลืองๆ เพราะพืชต้องการใบสีเขียวไว้สังเคราะห์แสงเด้อพี่น้องเด้อ ใบเหลืองๆ ก็คือคนเฒ่านี่แหละ ใกล้จะหมดอายุขัยแล้ว บ่สามารถนี่ได้ เฮาก็ตัดออกครับ เลยครับพี่น้อง นะครับ แบบแฝดก็มีนะครับ นี่ครับ เป็นกล้วยหวีแฝดครับ ส่วนลูกก็บ่ได้ห่อเนาะพี่น้องเนาะ มันก็จะออกลายๆ จักหน่อยนะครับ สำหรับลูกมัน ก็เอาไว้หลายเติบครับ เจ็ดเครือ เจ็ดหวี ก็สามารถเลี้ยงลูกมันได้โตปานนี้ก็โอเคครับ ลูกใหญ่ประมาณยาวนิ้วหนึ่งนะครับ ถือว่าโอเคครับสำหรับต้นส่ำนี้ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันคักๆ ชัดๆ เด้อพี่น้อง ว่าผมตัดต้นมาแบบนี้แหละครับ ครับ จะเหลือไว้แบบนี้แล้วพี่น้อง บ่ให้มันขาดครับ เพราะว่าหน้าแล้งนี่จะมีผลกับระบบน้ำที่ไปเลี้ยงต้นน้องต้นลูกมันต่อครับ เพราะที่นี่มันขาดน้ำอยู่แล้วพี่น้อง ก็ในส่วนต้นน้อยๆ หน่อซุมนี้ครับ ก็เหมือนเดิมนะพี่น้อง ตัดต้นออกครับ ตัดออกเลยเด้อครับ หน้าแล้งยิ่งจะเฮ็ดให้กอนี่ขาดน้ำหลายเด้อพี่น้อง คันเฮาแบ่งเบาออกได้แฮ่งดีครับ ให้เหลือแต่ต้นที่เฮาต้องการเลี้ยงไว้ครับ ก็สิเป็นต้นนี้ เอาไว้สอง ไว้สาม ในส่วนใบครับ ดูแล้วมันเกินหกเจ็ดใบ เฮาก็ตัดออกเลยครับพี่น้อง อย่าไว้หลายครับ เอาไว้หลายมันก็คายน้ำหลายพี่น้อง กลางคืนพอคายน้ำไปแล้วก็เปลืองครับ เปลืองน้ำ ให้มันเก็บน้ำไว้ในลำต้นหลายๆ ที่สุดพี่น้องครับ ตัดออกเลยครับ มีดอันนี้ก็ ผมก็ต่อขาขึ้นมาใหม่เลยครับ นี่ครับ แต่ก่อนมันสั้นส่ำนี้แล้วพี่น้อง มันบ่ถึงครับ ไอ้ก้านสูงๆ มันบ่ถึง ผมก็เลยไปต่อข้อต่อ PVC นี่ครับ ท่อนิ้วหนึ่งครับ เพิ่มเข้าไปอีก ประมาณเมตรหนึ่งครับ กับตัวมีดก็เมตรหนึ่ง ก็ถือว่า ได้อยู่ครับ อย่างละเมตร นี่ครับผม ไล่ตัดออกพี่น้อง ใบหลายๆ เลี้ยงต้นไปก่อนครับ หน้าแล้งนี่ อันนี้กล้วยหอมครับ ลูกก็ใกล้จะมุ่นแล้ว เดี๋ยวก็ได้เก็บไปอีกครับ แต่ต้นนี่ล้มเอนไปหลายแล้วพี่น้อง ต้น จัดการออกให้เบิดครับ คันเฮาปลูกพืชผสมผสานกันนี่ ต้องระมัดระวังจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ คือของผมนี่ กำลังออกดอกออกยอดเต็มอยู่ครับนี่ ฝรั่งหงเป่าสือ แทงดอกหน่วย ก็ต้องระวังจักหน่อย เวลาเฮาเก็บเกี่ยวผลผลิตใกล้ๆ กันครับ ก็ทำไปเรื่อยๆ ก็ฮู้วิธีหลบหลีกแล้วพี่น้อง บ่ยากหรอกครับ งานเกษตร แต่ให้เข้าใจครับ สำหรับเกษตรอีสานอินดี้มื้อนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเอาบักกล้วยไปเก็บก่อนครับ ก้านใบครับ เดี๋ยวตัดออกให้หมดครับ ตัดออกเบิดแล้วก็จะได้จัดการ ไปริหวีกล้วยอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง